สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ และมาอีกแล้วกับกลัฟและน้องตัวดี ครั้งนี้นะคะมากับ EP 4 ค่ะ Gaming Nation สมรภูมิเกมเดือดของกลัฟและน้องตัวดี
อืม
ครั้งที่แล้วอะเตะบอล
ใช
ครั้งนี้มาเล่นเกมสมรภูมิเดือดอะไรยังไง
่
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ
อุ๊ย
แล้วน้องตัวดียังไงอะ
เจอดีกับและน้องตัวดีโชยลาเกมเมอร์ dtac เกมมิ่ง
ให้ทายว่าวันนี้วันอะไร
เฮ้ย
ไม่ใช่คิดดีๆอีกทีแล้ว
แปลว่าอะไร
วันครบรอบเหรอ
ซีโรแมนติก
วันครบรอบเหรอ
วันครบรอบของเราเหรอ
เออ
จะบ้าเหรอตัวดี เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่แฟนกันซะหน่อย
เออ
ยอมยัง งั้นเดี๋ยวกัฟจะเฉลยให้ฟังกันแหละ วันนี้นะครับก็คือวันศุกร์แห่งชาติ เย้ โดยในวันนี้นะครับพวกเราชาว dtac เนี่ยก็จะได้กินของถูกๆแล้วก็อร่อยอีกด้วย
อืม
เย้ แถมยังลดแลกแจกแถมกินกันให้จุกๆไปเลยครับ เย้ และที่สำคัญนะครับผมทุกคนเนี่ยยังจะได้เติมเกมในราคาถูกอีกด้วยครับ เย้
เย
เย้
่
แล้วตัวดีอยากทำอะไรก่อนครับ กินขนมเหรอ
อืมน่ารัก
งั้นเดี๋ยวตัวดีรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกัฟขอเข้าไปดูในเกมก่อนว่า
เดี๋ยวตัวอ้วน
เออ
มีอะไรใหม่ๆที่กัฟอยากได้บ้าง ไหนดูซิ โหมีของที่อยากซื้อเต็มไปหมดเลยอะอย่างนี้ต้องเติมเกมหน่อยละ ฮะ เติมเกมที่ Gaming Nation แค่0 บาทเองเหรอโหนี้ก็จัดไปดิครับเติมไปเลยนี่เอามาดิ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 
เลขคอยเปล่า อ่ะเดี๋ยวจะซื้อ
อ้าว ก็ดีก็ดีมา
อะไรตัวดี มาดิตัวดีแป๊บหนึ่ง ตัวดีกับเล่นเกมอยู่
โอ้ยน่ารักเสียงนี้
นั่น แพ้เลยเนี่ย กับบอกแล้วไงว่าอย่าเพิ่งกวนนี่กับเพิ่งจะเติมเกมมาด้วยนะคนอื่นเขาแซวเขาหมดแล้วเนี่ยว่ากับไก่อะ
อืม
เอางี้ตัวดีหิวแล้วใช่ไหม
กับไก่อะ
งั้นเดี๋ยวกับจะสั่งขนมให้ตัวดีกินก่อนโอเคปะ แล้วเดี๋ยวกับเลี้ยงผ่าน dtac Reward เอง
อืม
ได้งั้นเดี๋ยวตัวดีไปนั่งรอกันนะ
โอเค
ไหน
สงสารตัวดี
นี่ตัวดีเฟรนช์ฟรายมาแล้วกินให้อร่อยนะ งั้นกับขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะอย่าเพิ่งมากวนล่ะโอเคนะ เดี๋ยววันนี้นะจะเติมเกมให้เยอะๆเลย
อืม
คราวนี้แหละวงการเกมจะต้องจารึกชื่อเทพกับฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
โอ้ตัวดีมากวนกับอีกแล้วว่า
อืมเอ็นดู
โอ้ตัวดี ถ้าตัวดีกวนแบบนี้แล้วเทพกัฟจะเกิดยังไงอะของใน Gaming Nation อะก็ซื้อได้ทุกวันแหละ แต่ว่าวันนี้มันคือวันศุกร์ไงตัวดี มันเลยถูกกว่าวันอื่นๆกัฟก็เลยต้องซื้อตุนเอาไว้ไง เทพกัฟจะได้เกิดไวๆไงตัวดี คราวนี้แหละ ตัวดีตามมาไม่ได้แน่
นี
เขาไปอ่ยู่ในเกม
มุดเลยมุดมุดมุด นะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย โห ชุดโคตรเท่เลยอะ แต่ปืนไม่เท่เลยอะครับ ผมขอเติมเกมซื้อปืนแป๊บหนึ่ง ปืนจะได้เท่ๆครับผม โห
นี่
เป็นไงล่ะครับตอนนี้เทพกัฟได้จุติขึ้นแล้วครับผม
อันเดิมมาที่
เดี๋ยวผมน่ะจะมาเคลียร์คนที่อ่อนๆในเกมไปให้หมดเลยครับผม
อ๋อมี โหลน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ อืม น้องบทมันจะเท่ก็เท่สุดเลยเนาะบทจะหวานหวานหวาน
อืม
โอ้พี่จะมาตามยิงผมทำไมเนี่ย พี่ก็ไปยิงคนอื่นสิไม่ต้องเยอะตั้งแยะ
ก็อยากได้ชุดอ่ะ
โอ้พี่ก็ไปเติมสิครับ วันนี้ของเขาลดราคาตั้งเยอะ
ไม่เอาอ่ะอยากแย่งไม่อยากเสียตังค์
โอ้พี่แค่0 บาทเอง พี่ไม่เติมผ่านเว็บ Gaming Nation เนี่ย ของเทพๆเขาไม่ตั้งเยอะ ที่สำคัญนะ
อ๋อ
ของติดตัวพี่ไปตลอดด้วยไม่ต้องมาแย่งผมเนี่ย
ไม่เอาอยากได้ตอนนี้เลย
โอ้พี่ก็ไปเติมสิโอ้ย
วันนี้ไม่ว่าง
พี่ไม่ว่างก็ไปเติมวันอื่นก็ได้ วันอื่นก็ถูกเหมือนกันแต่ถ้าใจดีนะ
อ๋ออืม
พี่อ่ะออกไปเติมวันนี้แล้วก็ตอนนี้เลยด้วย โอ้วันนี้ปล่อยผมไปเถอะนะ
เออ อะไรละเทพกัฟอะเทพกัฟอะ
คุยไม่รู้เรื่องไปดีกว่าเว้ย
เออ
นี่นี
เท่เท่เท่ดูดิ
่ ทั้งน่ารักทั้งเท่หน้าก็สวยคือยังไงวะเนี่ย
จริง
เฮ้ย เฮ้ย ตัวดีช่วยด้วย
อ้าวตายเลย
โอ๊ย
ว้า เอ้ย อย่างเท่ อย่างเท่
อ๋อ
นี่
ตัวดี โอ้โห โอ้โห ขอบคุณมากนะตัวดี
เดี๋ยวกระโดดกอดเลยทีเดียว
ขอบคุณมากนะเย้ เย้ ชนะแล้วตัวดีเย้
ขยับตัว
เป็นไงตัวดี ตัวดีหิวหรือยังครับ แต่ว่า
<laughs>
กับขอเล่นเกมอีก5 นาทีได้ไหมอ่ะ
งอนแล้วนะ
ตัวดี วันนี้ก็ขอนะ ก็กับรอวันนี้มาตั้งนานอ่ะวันศุกร์แห่งชาติทั้งทีและที่สำคัญนะเขายังเปิดเว็บใหม่ด้วยชื่อว่าเว็บ Gaming Nation เว็บเติมเกมใหม่เนี่ยก็อยากได้ของเทพๆไปอวดเพื่อนบ้างอ่ะเนี่ยดูดิ ดูดิดูดิ มีของถูกๆใหม่ๆเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย และที่สำคัญนะยังมีทุกแนวอีกด้วย
เอ็นดูแทนตัวเองว่ากราฟตอนน่ารัก
เดี๋ยวกับเติมให้ตัวดีบ้างแล้วตัวดีมาเล่นกับกับโอเคไหม ไม่งอนกับนะ ขี้งอน เอจะง้อยังไงดีนะ ถ้าเกิดสั่งลาเวนเดอร์ลิ้นจี่โซดาแก้วนี้มาเนี่ยจะมีใครกินด้วยหรือเปล่านะ มีโปรโมชั่นด้วยไม่ให้ดู สั่งดีไหมนะ
น่ารัก
งั้นหรือว่าจะเป็นฮอกไกโดชีสทาร์ตอันนี้ดีอ่ะ ของโปรดใครเอ่ยสั่งดีไหมนะ หรือไม่สั่งดี ตัวดีหายงอนกับแล้วเหรอครับ งั้นเดี๋ยวกัฟจะใช้ dtac Reward แลกขนมมาให้ตัวดีกินนะโอเคไหมไปงั้นเราไปนั่งรอกันไป น่ากินไหมตัวดี ทุกคนนะครับก็สามารถมาเปลี่ยนวันศุกร์ให้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดได้ง่ายๆแบบกัฟนะครับด้วย dtac Reward นะครับที่มีทั้งแคมเปญตามใจปากทุกวันศุกร์สำหรับสายกินนะครับและแคมเปญเติมเกมคุ้มสุดทุกวันศุกร์นะครับที่เว็บ Gaming Nation สำหรับสายเกมเม
มันขายเก่งเดี๋ยวนี้แบบภูมิใจอ่ะพูดแบบป๋อเลยอ่ะ ไม่ติดขัดไม่แบบเขาเรียกอะไรนะไม่แบบ
อร์นะครับเติมเกมในราคาแค่ 0
dead air ไม่ใดๆอ่ะนะ smooth ดีไป
ไม่
บาทเท่านั้น
หมดเอ
เคอะไม่เขิน
เองนะครับและมามีความสุขไปพร้อมๆกันนะครับผมไว้เจอกันนะครับ
อ
กินไหมตัวดี เอาปากเร็ว
ก็น่ารักเดี๋ยวนี้คือแบบกราฟพูดเก่งขึ้นเยอะฟังแล้วแบบไม่ติดรหัสทำรายการแบบอย่างเงี้ยพูดจ้อไม่หยุดได้แบบ
ใช่แล้วน้อง คือน้องมีความกล้ามากขึ้นเพราะมันมีแบบหลายๆโฆษณาหลายๆ
นี่ไม่ไรอะไรเงี้ยเออ
เวทีให้น้องได้ไป ฝึกอะไรอย่างเงี้ยน้องเก่งเนาะ
น่ารักเอ็นดูเอ็นดูกับการแทนตัวเองว่ากราฟ
อ๋อ ใช่แล้วเสียงนุ้ยไปไหนก่อนเออน่ารัก
น่ารัก เนอะ มากับตัวดีทีไรก็น่ารักตลอด
คิดถึงน้องเนาะอืม
เออคิดถึงคิดถึงแบบ เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เจอ
ก็ ใช
บ่นตล่อดเราเนี่ย
เออแล้วก็ถ้ามีคลิปอะไรน้องมาบ่อยๆก็คงจะดีนะเดี๋ยวเราค่อยไปหามาดูกันอีกใช่
ไปหามาดูกันนะคะ
ค่ะ
อ่ะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ